คุยกันต่อเลยค่ะคุณภู
ครับ สวัสดีครับคุณแก้ว
ค่ะ
อ่าสำหรับช่วงที่สามเนี่ยนะฮะผมอยากจะถามอะไรนิดหนึ่งว่าคุณแก้วดูบอลไหมครับ
นิดหน่อยค่ะรู้สึกว่าจะดูปกติแล้วชอบดูช่วงบอลโลกมากกว่าที่จะดูพรีเมียร์อะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าช่วงนี้ก็มีคนดูเยอะนะคุณแก้วแน่นอนบอลโลกนะฮะบราซิลคนก็ต้องดูอยู่แล้วทีนี้เนี่ยผมก็อยากจะถามต่อไปนะให้ทุกคนเนี่ยลองถามตัวเองดูว่าถ้าเกิดมีมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยฮะมีคนคนหนึ่งที่เขาอยากที่จะเป็นนักบอลอาจจะเตะบอลทีมชาติหรือว่าเป็นเตะบอลระดับโลกก็ได้นะครับแล้วเขาไม่เคยดูบอลเลยตลอดชีวิตเนี่ยคุณแก้วว่าเขาจะเป็นนักบอลได้ไหม
อืม ไม่ได้
ยากมากครับ
เลยทันทีไม่ได้แต่ว่ามันก็ต้องน่าจะฝึกกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ คือแน่นอนครับมันฝึกกันได้อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันยากมากๆเลย เพราะว่าเขาถ้าสมมุติว่าเขาฝึกอย่างเดียว
อืม
คือวันๆเนี่ยเขาลงสนามแล้วก็เตะเลย แต่ว่าพอมีคนชวนดูบอลหรือมีคนแบบพูดถึงนักบอลเขาวิ่งหนีเลย เขาไม่ศึกษาเลย เขาแบบเขาไม่ดูเขาไม่เอาเขาไม่ฟังข่าวใครได้แชมป์อะไรเขาไม่รู้ทั้งนั้นเขาไม่มีนักบอลคนโปรดด้วย
อืม ค่ะ
ยากมากๆครับ โอกาสเป็นไม่ได้อาจจะหนึ่งในล้านนะฮะสิ่งเนี้ยผมก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าเหมือนกันครับถ้าเราอยากเป็นคนที่มีฐานะ ถ้าเราอยากเป็นคนมีรายได้ มี passive income เป็นเศรษฐีรวยหรืออะไรแล้วแต่ แล้วเราไม่เคยศึกษาคนที่เขาเป็นคนรวยและเป็นคนดี หรือว่าคนที่มีฐานะ
อืม
หรือคนที่มี passive income ไม่เคยเลยเนี่ย ยากมากๆที่เราจะเป็นคนที่เป็นประเภทนั้นได้นะครับ เหมือนกันเลย
คือแก้วมักจะบอกตัวเองนะคะว่า you are who you hang out with จริงๆนะเราต้องแบบ คนที่อยู่รอบข้างเราอ่ะควรจะเป็นคนที่มีทัศนคติในแบบเดียวกันหรือว่าอยากได้อะไรคล้ายๆกันมันจะยิ่งพาสิ่งที่เราอยากได้เข้ามาสู่เราใช่ไหมคะ
อันนี้แน่นอนที่สุดครับ ขอเสริมคุณแก้วว่าจริงๆแล้วทางจิตวิทยาเนี่ยเขามีทฤษฎีที่เรียกว่า you are the five average people you hang out with ก็คือ
อือฮึ
คุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณสุงสิงด้วยมากที่สุด ซึ่งก็หมายความว่าถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณเป็นคนประเภทไหนเป็นคนแบบไหนเนี่ยให้ลองเอาคนห้าคนที่คุณสนิทด้วยเนี่ยมาหาร
อือฮึ อืม
แล้วคุณก็จะได้ประมาณตัวคุณนี่แหละ ยิ่งกว่านั้นนะฮะนักจิตวิทยาที่อเมริกาเนี่ยเขาค้นพบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีรายได้เท่ากับคนที่เขาสนิทด้วยห้าคนเนี่ยมาเฉลี่ยนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณลองเอาคนที่คุณสนิทด้วยห้าคนเนี่ยมาหารเอารายได้เขาเนี่ยมาหารห้าเนี่ยคุณจะพบว่าเอ้ยมันรายได้ประมาณคุณนะครับ
อือฮึ
ซึ่งตรงเนี้ยเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากครับ เสริมคุณแก้วว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดเราอยากจะเป็นคนแบบไหนเนี่ยเราต้องดูให้ดีว่าเราอยู่ใกล้คนแบบไหน แล้วเราใกล้ชิดคนแบบไหน ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าเราสนิทอย่างเดียว เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมี YouTube มีทีวี มีมือถือ มีหนังสือ เพราะฉะนั้น
คือเราสามารถสนิทกับเขาโดยที่เขาไม่ต้องสนิทกับเราก็ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณแก้ว ฟังดูน่ากลัวนะฮะ เหมือนพวก stalker ที่แบบไปตาม
ก็ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็พยายามจะเรียนรู้สิ่งที่ดีจากคนเหล่านี้อะนะคะ
ถูกต้องครับ คือผมอยากจะบอกแค่ว่า เอ้ย เราโชคดีมากๆนะฮะ เราไม่จำเป็น เราไม่ได้อยู่ในยุคที่ถ้าเกิดสมมุติว่า อ่ะ เนี่ย เรากลับมาคนเก่า วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย เราอยากจะ อ่า เป็นอย่าง วอร์เรน บัฟเฟตต์ ไม่ได้ไปเลียนแบบเขานะ แต่ว่าอยากจะเป็นคนที่ทั้งรวยและเป็นคนดีเนี่ย แบบเขาเนี่ย เราต้องทำยังไงโอ้โหไม่ต้องจองตั๋วเครื่องบินตีตั๋วบินไปหาเขาที่อเมริกานะครับไม่ต้องไปทำอย่างนั้น
ไม่ว่างมาเจอเราหรอก <chuckles>
<laughs> บางทีก็อาจจะนะไม่กล้ามาเจอเราก็ได้แล้วก็แค่ไปหาหนังสืออุ้ยมีอยู่เยอะมากหนังสือที่วอร์เรนบัฟเฟตเป็นคนเขียนเนี่ยอย่างที่ผมบอกหรือว่าผมเนี่ยสนิทกับวอร์เรนบัฟเฟตมากนะผมบอกอย่างนี้ได้เลยเพราะอะไรผมแค่ดูสารคดีเขาประมาณ
ค่ะ อืม
สามสี่ สารคดีที่ยาวหนึ่งชั่วโมงกว่าแค่นี้ผมก็รู้ชีวิตเขาบางทีอาจจะรู้มากกว่าเพื่อนเขาอีกนะครับบางคนเพราะฉะนั้นจึงอยากจะบอกว่าถ้าเราอยากเป็นนักบอลเราก็ต้องดูนักบอลถ้าเราอยากเป็นคนมีฐานะเราก็ต้องศึกษาคนที่มีฐานะซึ่งก็เป็นคนดีด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนไม่ทราบว่าในสมองของเราเนี่ยมันจะมีส่วนส่วนหนึ่งที่เรียกว่า
อืม ค่ะ
อาร์ เอ เอส ย่อมาจากคำว่า Reticular Activating System ไม่ต้องไปจำชื่อมันยาวเอาเป็นว่าส่วนของสมองส่วนนี้มันมีหน้าที่ในการกรองสิ่งที่เราเห็นอย่างเช่นเวลาเรามองหรือว่าเวลาคุณแก้วฟังกับผมอยู่เนี้ยมันอาจจะมีเสียงคนข้างๆอาจจะมีเสียงเครื่องจักรหรือว่าคนที่เมสเซอร์ที่ฟังอยู่ในรถเนี่ยอาจจะมีเสียงแอร์เสียงอะไรก็แล้วแต่แต่เราไม่ได้ยินเราได้ยินเฉพาะเสียงผมคุยกับคุณแก้วเพราะว่าสมองของเราเนี่ยจะกรองแล้วก็ฟังหรือดูเนี่ยเฉพาะสิ่งที่เราให้ความสำคัญสิ่งไหนที่มันคิดว่าไม่สำคัญเนี่ยมันจะตัดออกจากความสนใจฉะนั้นถ้าตราบใดที่เราคิดว่าเอ้ยเงินไม่สำคัญหรอกเงินเอ้ยเป็นสำหรับคนเลวคนโกงอะไรเงี้ยสมองเราจะตัดทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการมีฐานะหรือความรวยเนี่ยออกไปทันทีครับ
อืม ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณภูมากนะคะที่มาแชร์กันเรื่องนี้ก็ได้ใจความกันวันนี้นะคะว่าก็คือต้องเปิดสมองและเปิดใจของเราไว้ก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเงินเนี่ยมันจะนำพาสิ่งที่เราเนี่ยนะคะสามารถทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้ยิ่งให้เราก็ยิ่งได้รับใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณแก้วสรุปได้ดีมากอย่าไปคิดว่าเงินมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็อย่าไปคิดว่าความจนก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีมันไม่มีดีไม่ดีหรอกครับมันอยู่ที่ว่าเราใช้เงินเป็นและใช้เงินอย่างไรมากกว่าครับ
โอเคได้ค่ะขอบคุณมากค่ะวันอังคารหน้าเจอกันค่ะคุณภู
ขอบคุณครับโชคดีครับ
สวัสดีค่ะ